สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BMW ครับ S พัน Single R นะฮะ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มจะสวยแค่ไหนแต่งอะไรบ้างเลขไมล์แท้ไหมเอ้ามาชมกันเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาครับ โอเค สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ ตัวนี้ฮะหน้าปัดเดินไมล์ครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ในรูปของตัวเรือนไมล์เนี่ยใช้สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับ กุญแจคันนี้ครับ ครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยครับ นี่นะฮะ ต้องบอกว่าไม่มีรอยขันรอย service แผงครอบบนเดิมสวยครับ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ โลโก้ BMW ยังอยู่ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวหนังสือไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิม กระจกไปแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี ครับ คันนี้มือคลัตช์แต่งนะครับจาก Gillette Touring นะฮะ ปั๊มเบรกบนครับจาก Brembo อิตาลีครับ กระปุกมันเบรกแต่งจาก Brembo เช่นเดียวกันครับ สวยใสเหมือนใหม่นะฮะ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือครับไม่มีเรือนรางนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดสายถักแต่งนะครับจากเอิร์ลนะฮะ ชุดครอบถังนะครับ สวยครับ เป็นของเดิมน็อตเดิมสวยครับ สติ๊กเกอร์ฝาถังเป็นคาร์บอนแท้ตัวถังครับไม่มีบุบระดักยิ้มครับ เบาะนั่งนะครับเป็นหนัง Alcantara เราถึงเบาะซ้อนด้วยมาครับโลโก้ M Technic นะฮะจากเลสไลน์นะครับไฟเลี้ยวท้ายสวยครับ เป็นคาร์บอนแท้ลายหินอ่อนแบบนี้ครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับจากคูอีกนะฮะนี่ครับโคมไฟหน้าครับก็จะมีรอยหินบ้างตามการใช้งานนะครับนี่ครับบางคนหน้าสวยครับไม่มีแตกร้าวกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะครับ ยางหน้าหลังครับเต็มครับนี่ฮะขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าแต่งจาก Brembo เอ็ม โฟร์ ครับ นี่ฮะคันนี้ครับแผงหม้อน้ำนะครับเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบกระแทกด้านหน้าและรั่วซึมนะฮะ fairing ฝั่งขวาเดิมสวยโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์ครบนะฮะเฟรมเดิมสวยให้ดูก่อนเฟรมเดิมสวยฮอนนี่มาสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งแข้งเครื่องฝั่งขวาครับดูครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าแต่งจาก เอช พี โฟร์ นะครับที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจาก Arrow ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังครับดูครับ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้ครับ ไฟท้ายแต่งนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะพักเท้า จาก เอช พี โฟร์ นะครับนะนี่ครับครอบสเตอร์ด้านหน้าแต่งนะครับแข้งเครื่องสวยครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะฮะเฟรมเดิมสวยครับ นี่ดูครับเฟรมเดิมสวยไม่มีรอยเป็นสีเดิมนะฮะนี่สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่ง fairing ฝั่งซ้ายสวยครับโลโก้ bmw อยู่ครบ นะฮะหน้าเครื่องครับแห้งๆใสๆนะฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับคาลิปเปอร์รวมถึง <coughs> กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรถสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับเอาละฮะ คันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวทั้งคันฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังมองหา bmw ครับ S พัน Single R แบบนี้คันนี้มาครับคันนี้ตอบโจทย์ครับราคาย่อมเยาของแต่งจัดเต็มนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังมองหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่สำคัญครับ บริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจคุณมาที่นี่เลยครับ Thunderbike นนทบุรีแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ